ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รักเธอ เข้ามาในใจทำไม
เฮ้ย ลงมาเลยครับคุณผู้หญิง
ใครสั่งให้นายจอดตรงนี้เหรอ
ก็คุณบอกคุณจะเข้าเมืองผมก็พามานี่แล้วไง
ฉันบอกว่าฉันจะเข้าเมืองแต่ไม่ใช่ตรงนี้
แล้วคุณจะไปไหนคุณก็บอกมาดิผมจะได้พาไปส่ง
ฉันจะไปร้านแว่นแล้วก็ร้านทำฟัน
ร้านแว่นอยู่ตรงเนี้ย ถัดไปอีกสี่ห้องก็ร้านทำฟัน ตามสะดวกแล้วกันนะเดี๋ยวผมลองเนี้ย
ใจเย็นไว้เกวลินโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไปโมโหมัน
นี่จะบ่นอีกนานไหมผมจะได้กลับก่อน
เก่ง
อร่อยปะ แหมพี่คมสันนี่ใจดีจริงๆเลยนะคะพาพวกเรามาเลี้ยงอาหารด้วย
ด้วยความยินดีครับ เออ คุณพลอยไม่เห็นทานอาหารอะไรเลย อาหารไม่อร่อยเหรอครับ
เออ เอ้ยอร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
พลอยเขาขี้อายนะคะนิดก็อายหน่อยก็อายไม่รู้จะอายอะไรกันนักกันหนา
อย่าเดินจะ ล้อเพื่อนนะ
กินเข้าไปเลย
เดี๋ยวพลอยขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ
ครับ
เดินไปด้วยกันไหม
อืมไม่อ่ะฉันยังกินไม่เสร็จเลย
ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมานะ
แค่ เอ่อพี่คมสันคะ ช่วยหยิบซอสให้เดือนหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ อันนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อุ้ย ขอโทษค่ะ ขอบคุณนะคะ
เชิญข้างนอกเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็ช่วงแรกอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวสักพักก็จะชินไปเอง ไงบ้าง
มันก็โล่งๆอะค่ะ
อ๋อครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ครับผมครับ
หญิงร้อยทั้งร้อย ช้อปปิ้งไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง พลอย
โอ๊ยอุ๊ยโอ๊ย
ขอโทษผมไม่ทันเห็นนะ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ
อะไรของนายเนี่ย ฉันบอกให้เราอยู่ที่รถแล้วเดินมาทำไม แล้วดูสิชนฉันข้าวของกระจุยกระจายหมดแล้วจะใช้ต่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่คุณทำไมคุณเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้
นี
เฮ้ย่อะไรของคุณเนี่ย
นายเดินมาชนฉันก่อนขอโทษสักคำก็ไม่มีนี่จะมาด่าฉันอีกเหรอ แล้วเป็นอะไรฮะ หน้าบูดหน้าเบี้ยวกินลังตาลจากไหน
ก็ผมขอโทษแล้วไงผมมองหาคนอยู่
มองหาใครผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย อย่าบอกนะว่าเบี่ยงเบนเปลี่ยนใจมาเป็นเกย์แล้วอะ
ไม่รู้สักเรื่องได้ปะอยู่เฉยๆเถอะคุณอะ
เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ย อู้เลอะเทอะหมดเลยใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้
หวังว่าคราวหน้าเราคงได้เจอกันอีกนะครับ
แน่นอนค่ะ บ๊ายบาย
กลับก่อนนะครับพลอย
ค่ะ
มีคนพาไปเลี้ยงข้าวแถมยังพามาส่งบ้านด้วยอ่ะ
เดือนพูดดังไปเดี๋ยวใครมาได้ยินเข้า
ทำไมล่ะ ใครที่ได้คุณคมสันเป็นแฟนเนี่ยนะต้องสบายไปตลอดชาติเลยอะแก
บ้าน่ะ
ไปไหนมา
พี่เพลิน
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าเลิกเรียนแล้วให้รีบกลับบ้าน
ฉันขอตัวก่อนนะพี่เพลินนั้นเดินขอตัวกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดือน
มานี่เลย
พี่พานพี่พาน พี่พานพลอยเจ็บพี่พานปล่อยพลอยนะพี่พาน พี่พานปล่อยพลอยนะพลอยเจ็บ
เลิกจากงานโรงเรียนแล้วกลับมากับไอ้หมอนั่นได้ไง
เขารับพลอยกับเดือนมา
พี่บอกกี่หนแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับครอบครัวนี้ทำไมถึงไม่เชื่อพี่
พลอยฟังที่พี่พูดมาเป็นร้อยครั้งแล้วนะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่ว่าซะหน่อยเขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นศิษย์ดีเด่นของโรงเรียนด้วย
แกมันจะไปรู้อะไรมันก็แค่หล่อรวยมากดีสักวันจะโดนมันหลอก
พี่เพลินก็พูดแต่แบบนี้แหละ แต่พลอยไม่ใช่เด็กแล้วก็ไม่ได้โง่ด้วย
พลอยพลอย นี่คุณยังไม่ไปอีกเหรอ ขอโทษนะที่ทะเลาะกับน้องอวดคุณ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยฉันไม่ได้ยินไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย
มาเดี๋ยวผมไปส่ง
ฉันยังไม่อยากกลับอ่ะ เพลิน ทำไมนายต้องโกรธมากขนาดนั้นด้วย คุณคนนั้นเขาก็แค่มาส่งน้องสาวนายแต่ก็ไม่ได้มากันสองคนมีเพื่อนมาด้วยอีกคน
ไหนบอกไม่รู้ไม่เห็นไง ไอ้คมสัน เป็นลูกของในหัวชัยยา ที่เราเจอที่โรงพักไง
ทำไมต้องไปเรียกเขาไอ้ด้วยมันไม่สุภาพเลย นายนี่ นี่แต่ดูไปแล้วนะพ่อลูกคู่นี้เขาดูไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะลูกก็ออกจะดูดี แต่คนเป็นพ่อเนี่ย เฮ้ย
ผมแค่ไม่อยากให้น้องผมต้องไปคลุกคลีกับคนพวกนี้
นั่นมันก็ชีวิตของน้องนายนะเพลิน เพลิน นี่ นายเองนายก็คงไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตสั่งให้นายทำโน่นทำนี่หรอกจริงไหม น้องสาวนายเขาก็คงไม่ชอบเหมือนกัน บางทีคุณคมสันเขาอาจจะไม่ได้มีนิสัยเหมือนพ่อเขาก็ได้
ต้นไม้มีพิษลูกมันก็ย่อมมีพิษ คนโคตรเนี้ยอยู่ห่างไว้จะดีกว่า
นายมันมองโลกในแง่ร้ายตลอด
คุณ
อะไร
คุณดูแปลกๆ
ยังไงเหรอ
คุณดู คุณดูไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เหมือน มนุษย์ต่างดาวอะ พวกมนุษย์ต่างดาวใส่ฟันเหล็ก คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้คุณดูเหมือนคนน่ะ คุณว่าไหม
นายนี่มันปากเสียเสมอต้นเสมอปลายตลอดเลยนะเพลิน
<laughs> ขอบคุณที่ชม
ฉันน่ะไม่รู้ว่าจะพยายามพูดดีกับนายได้ยังไง
ผมว่าแล้วคุณต้องชอบ
อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญใช่เธอหรือเปล่า อยากให้กระซิบบอกแค่เบาๆแค่อยากให้เรารู้